สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาฟื้นฟูแบตเตอรี่ สาม เค สาม เค Advance เดี๋ยวเรามาวัดค่าดูก่อนครับ ว่าค่าตอนนี้มีเท่าไหร่ วนอยู่ แปด แปดจุดสองห้า ความต้านทานอยู่ที่สิบหก ซี ซี เอ ศูนย์ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ มันจะมี เรียกว่ามีช่องตัน มีอะไรไหม อันดับแรกเราก็ เปิดครับ เราก็จะเปิดฝานะครับ ค่าเราก็วัดแล้ว ศูนย์ ซี ซี เอ นี่ สาม เค แบตเตอรี่ แอดวานซ์ เอ็กซ์ เดี๋ยวเราดูซิน้ำมันแห้งไหม ไม่แน่ เพราะว่าแบตทุกลูกอาการมันไม่เหมือนกัน ความต้านทานก็ลงไปไม่เยอะ แต่ศูนย์ ซี ซี เอ โอเค หลังจากนี้เราก็ ส่องดู โอ้โห ผลปรากฏว่า น้ำแห้งครับ ช่องนี้มีน้ำช่องเดียวช่องที่สอง อ่า สาม หนึ่งไม่ หนึ่งรถไม่แห้ง สองเต็ม แอบ สาม สี่ ห้า หก ต้อง เขาเรียกว่า ต้องเติมน้ำก่อนครับ ก่อนที่จะชาร์จ สรุปแล้วเราต้องเติมน้ำก่อน เราก็จะทำการเติมน้ำครับ อ่า ดูจากช่องแรก โอเค สองเต็ม สาม โอ้ ลดไม่เยอะ หลอกตาเมื่อกี้มองไม่ค่อยเห็น โอเคครับ น้ำลดไม่เยอะ อันดับต่อไป เราก็จะ ทำการชาร์จครับ บวกคีบบวก เอาลบขีดลบ ไม่แน่มันอาจจะมีช่องตัน เพราะว่า น้ำมันไม่ลดมีอยู่ช่องนึง ที่เยอะอยู่ ถ้าเกิดดับไฟ ดูที่ว่าภาพมันจะชัดไหม ก็ไม่ค่อยชัด เปิดดีกว่า อันนี้เราก็จะมาดูกัน ว่ามันจะเดือดทุกช่องไหม ตอนนี้ก็เร่งไป สิบห้า โวลต์ ศูนย์ ซี ซี เอ ต้องรอนิดนึง บางทีน้ำที่เติมมันอาจจะดันขึ้นมา แต่ต้องรอก่อน ถ้าเกิดมันดัน <coughs> ดันขึ้นมา เราก็ดูดออก เห็นไหม <coughs> ฟื้นฟูแบตเตอรี่เป็นเรื่องง่ายๆเอาละครับ ช่องที่หกเดือด ห้าเดือด สี่เดือด อ่า สามเดือด อืม สองกับหนึ่งยังไม่มา เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่ามันจะตันไม่ตัน อ่า ผมเร่งไปที่สิบหก สิบหกโวลต์ หนึ่งกับสองยังไม่มา อ่า หนึ่งเริ่มมา สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก เดือดหมด เหลือแต่ช่องสองนะ สองไม่เดือด อ่า สองเริ่มมาแล้วครับ ในเมื่อกี้สองขยับ ตอนนี้สองไม่ขยับ รอก่อนครับ เพราะว่าค่า ซี เอ เป็นศูนย์ อ่า สี่ ห้า หก อ่า เดือด ช่องที่สามมา สอง อ่า หนึ่งเริ่มมา สอง สองยางครับ สองยาง อ่า สองเริ่มมาอ่า ก็สรุปแล้วช่องสองอ่ะ มันตัน มันตันอยู่ เพราะว่าน้ำอ่ะ มันไม่ลดเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สองไม่มา ตอนนี้ช่องสองมันตันอยู่ ดูที่ช่องสองมันจะมาไหม สามสี่ห้าหกมา หนึ่งมา สองยางครับ อ่ะสองเริ่มมา เดี๋ยวอัดอีกสักหน่อยสิ สิบหกจุดหกแล้วครับ สองยังตันอยู่ หนึ่งสามสี่ห้าหกมาครับ สองไม่มา สองไม่มาอัดอีกครับ สิบเจ็ดแล้ว สองไม่มา เอาสิบแปดครับ สิบแปดโวลต์ ดูดิจะหายตันไหม หนึ่งมา สามสี่ห้าหกมา เหลือช่องสองครับ สองตัน เริ่มขยับนิดนึง สิบแปดแล้ว แอมขึ้นไปที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิบแปดโวลต์ ดูเรื่องจะมาตอนไหน สิบแปดจุดห้าโวลต์ สิบแปดจุดหก สิบแปดเจ็ด สิบแปดแปด อ่า ตอนนี้ผมลดลงมา สิบหกโวลต์ก่อน ดูว่าช่องสองมันจะมาไหม ช่องสองตัน หนึ่งสามสี่ห้าหกมา ยกเว้นช่องสองครับ สองไม่มา อ้าวเดี๋ยวลอง อ่าผมมาลองให้ดูว่า มาลองคีบสองหัวดู ใช้ตู้สองตู้ ดูว่ามัน จะได้ไม่ได้ สักครู่ครับกำลังไล่สายอยู่ สายมันพันไม่ใช่สายเป็นหมื่น โอเค สตาร์ท ตอนนี้อาจารย์สตาร์ทสองตู้ แรงดันไม่พอ ไม่ขยับ เดี๋ยวลองอีกตู้หนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน ช่องสองมาไหม ช่องสองตัน เดี๋ยวอัดไปใหม่ อัดแล้วช่องสองยังไม่มา แบตลูกนี้ตันช่องสอง สองสี่ห้าช่องที่ห้าก็เริ่มตัน แต่แอมก็เริ่มมาแต่รอดูสักครู่ จับดูก่อนว่าร้อนไหม ไม่ร้อน อัดไปถึงสิบแปด สิบแปดจุดห้า ยังไม่หลุด ช่องสองยังไม่หลุด ไม่เดือด มันอาจจะเสียจริงนะ ตอนนี้อัดไปที่สิบเก้าโวลต์ครับ เคลื่อนไปห้าสิบแอมป์ เริ่มตันสองช่อง ช่องที่ห้าก็เริ่มไม่ขยับ ถึงขั้นไปสิบห้า เอ้ยอะไรสิบเก้าโวลต์ ยังไม่ขยับ ตอนแรกช่องสองมันตัน ตอนนี้ช่องที่ห้า เริ่มตัน ตอนแรกก็เดือดดี ตอนนี้ตันละ สรุปว่าแบตลูกนี้ ใช้ไม่ได้ครับ มันตัน ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้ว บ่งบอกว่าถ้ามันมีกลิ่นเหม็น ก็คือมันน่าจะ เขาเรียกว่าช็อต ไอ้ ข้างในมันมีปัญหามันเลยเหม็น พอเหม็นแล้วก็ ส่วนมากใช้ไม่ได้ใช่ไหม ช่องสองตัน ช่องห้าก็มา เริ่มมาหน่อยนะ เดี๋ยวดูกัน มานิดนิดไม่สม่ำเสมอ แต่ที่แน่ช่องสองอะไม่มา เมื่อกี้น้ำ ช่องสองมันไม่ลบไม่ลดเลย เพราะมันตัน หนึ่งมา สองไม่มา สามมา สี่มา ห้าหยุด ห้าไม่มาแล้ว หก สรุปแล้วตันสองช่อง สรุปแล้วว่าลูกนี้ก็ ไม่ต้องทำต่อแล้วครับ เพราะว่า เรารู้มันตันสองช่อง อาการหนัก อัดไปสิบเก้าโวลต์ อ่า มันเขาเรียกว่าแบตก็ยัง ช่องที่สองก็ไม่ขยับ โอเค คลิปนี้ก็ง่ายๆครับว่าลูกนี้เราไม่ต้องทำต่อ เพราะว่าช่องที่ สองและช่องที่ห้ามันตัน อัดไปสิบเก้าโวลต์แล้วก็มันก็ยังไม่ เขาเรียกว่าไม่หลุดไม่ขยับเลย ก็คือไม่ต้องไปทำให้เสียเวลา โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวผมมา ทำให้ดูนะครับ โอเคครับ ลูกนี้ก็ต้อง พอไม่ต้องไปทำต่อ เพราะมันตอนตันสองช่อง เดี๋ยวให้ดูว่า สาม เค จริงเปล่า อืบนี่ครับ สาม เค Advance อืม โอเค